ทั้งเช่าคอดีไทยทั้งเช่ามหาวิทยายลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีครับสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ร,รายการจับตาประเทศไทยนะคะอยู่กับพุณสำรานรอดเพชรและดิฉันมิวอุบลร,รัตน์นะคะสวัสดีค่ะพี่สำรานค่ะสวัสดีครับม,มิวครับวันนี้เราจะจับตาอะไรกันบ้างดีคะก็ทั้งการเมืองและก็ความมั่นคงค่ะนะถ้า<ร>เป็น,ก,นการเมืองการเมืองสองเรื่องนะค่ะปรับครมอแล้วก็ uh huh. พักร,ร,รวมไทยสร้างชาติงั้นขอรวมไทยสร้างชาติก่อนแล้วกัน เพราะวันนี้เราได้แขกรับเชิญที่จะมาเปิดใจนะคะนั่นก็คือคุณรัมโบอีสานหลังจากที่มีการออกมาอธิบายว่าพอเถอะคุณพิลพันพอเถอะให้พักไปทำเนี่ยทำให้พักตกต่ําตลอดเลยสัมภาษณ์ค่อนข้างแรงด้วยนะแรงมากๆากแล้ว็เสกสะกล ใช่ค่ะทีนี้คําถามคือทําไมต้องไล่คุณพีรพันธ์ออกจากหัวหน้าพักมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอคุยกับเจ้าตัวนะคะคุณเสกสกลอัฐาวงหรือว่าคุณรัมโบอีสานนะคะอดีตผู้ก่อตั้งพักรวมไทยสร้างชาติอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีน้องหมิวสวัสดีพี่สํารานไม่เจอกันนานเลยนะน้องหมิวทั้งพี่ํารานยังไม่เจอกันเลยคิดถึงอยู่เดี๋ยวเสียเวลาถามตรงๆเลยตอนนี้ยังเป็นสมาชิกพักไหม แต่ผมเองเนี่ยเป็นผู้เสียสลามาตลอดนะที่สำราญท้องหอิุ่ค่ะคือตกลงเป็นไม่เป็นคือคือ,คอพอพอพอจะได้เป็นสอสเขาก็บอกว่าให้ผมพลาออกแล้วก็ให้มเลี้ยงสิริวันเป็นแทนระดับที่สิบกผมสิบ้าพอถึงชื่อผมก็มาบอกให้ผมออกแต่<ค>ผมมาเสียสละบก็ด้วยเหตุ<ค>ผล <ม S 1> ว่าผมอาจจะเป็นตัวประเด็นปัญหาทํำให้พัก เข้ารัฐบาลไม่ได้หรือเปล่าผมไม่รู้นี่คุณแต่ว่าผมเป็นคนน้องมวผมคนผมผมไม่ยึดติดอ่ะคือให้ออกก็ออกน้องหมีวสาวสาวคนนั้นคือใครที่ให้ออกอ่ะฮะน้องหมียวอย่าพูดเลยถ้าพูดแล้วมันมันจะสาวความลึกใจสาวว่าเป็นว่าผมเป็นคนตั้งพรรคอะไรที่ผมเสียสละให้ได้ผมก็เสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งตำแหน่งบัญทีะไยชื่อผมเป็นคนขอตั้งพรรคลำดับที่ยี่สิบห้าผมก็ไม่อยอ่ร้อง เรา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 จะได้ระดับดีๆกว่านั้นได้สิบห้าเรายังไม่บ่นเลยเอาตกลงเสียสละเสียสละเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งตอนมีมีเรื่องต่าวข่าวที่ผมลาออกจากผู้ช่วยนายกนะฮะแล้วผมก็กลัวจะกระทบพักอ่าว่าจะเสียถึงผมยังต้องลาออกจากอ่าพักตัวคราวก่อนนะเื่องจริงต่างเหล่านี้ผมทําเพื่อพักเพราะผมรักพักพักนี้ผมจดตั้งมาตั้งแต่ต้นปีหกสี่นะฮะแล้ว คุณพิลพันธ์มาขอยืมผมไปใช้ตนะั้งเมื่อปลายปีเป็นปีนะะการไปจดทะเบียนพักในต้องเสียเงินอ่ให้กับนายทะเบียนมา,าเป็นล้านๆน,นะต้องเก็บค่าสมาชิกค,คนละไม่เกินค,คนละพันคนละห<ค>้าหมื่นไม่เกิน<ค>ห้าหมืน<ค>่นบาททีนี้รวบตึงเลยรวบเตึงมาถึงตรงนี้แล้วทำไมต้องมาทวงคืนพักเอานาทีนี้มันมาทวงคืนพี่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 ตำรากับน้องหมิวก็เห็นดูดีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งนะ ผมทราบข่าวว่าหัวหน้าแกไม่มีความความความใสสะอาดเหมือนที่เป็นข่าวที่ที่ไอโอทั้งหลายพวกต้อมพีรพันทั้งหลายมามา,มา,ม,ามาโฆษณากันข้อที่หนึ่งเอผมเห็นเลยมีหลักฐานด้วยปรากฏด้วยจะถ้าจะดูเดีย๋ยวจะส่งไปให้แกเนี่ยลงหัวหน้าก็ลงเป็นหัวหน้าพักเบอร์ที่หนึ่งนะฮะและและแกยังไม่ทันออกลาออกจากจากเลขาธิการพักเลยจุดตรงนี้ทําไมแกถึงผมก็สงสยัยทําไมแกถึงรีบจิงลาออก เพราะแกยังไม่ลาออกจากข้าราชการการเมืองแล้วมันลงสมัครสอลซอไม่าข้อที่สองมันผิดกฎหมายข้อที่หนึ่งแล้วเอาข้อที่สองนะแกบอกว่าแกไปยื่นไปก่อการจะแต่งตั้งมติีกรรมการมีหารพักต้องแต่งตั้งแกเป็นรัฐมนตรีก็เสนอขึ้นไปที่นายกและแกไปก่อข้อความตามจิตตามที่ให้ก่อทางของสำนักเลขาธิการรัฐมนตรีว่าแกไม่ถือคุ้นไม่ถืออะไรไม่มีบริษัทไม่มีอะไรพอไปตรวจสอบแล้วคุ้นยังเดินอยู่ทุกอย่างยังมีการเคลื่อนไหวมีชื่อแกอยู่ทุกอย่างสี่ห้าบริษัทเลย ยังมีชื่อแกบพาประกฏอยู่เลยแก๊บที่ถอนออกไปย้ายไม่โยกไปเอาไปให้ตลาดหลักทรัพย์เขาดูแลอยู่หรือฝากไว้ก่อนไม่ทําอะไรสักอย่างนะข้อที่สามนะที่เราเห็นก็คือว่ามันเกินไปนะฮะสิ่งที่เราเห็นชัดก็คือเอาคนที่ใกล้ชิดที่เป็นคนถือหุ้นในบริษัทเช่ยนยกตัวอย่างได้เลยไม่เป็นไรฟ้องผมอยากฟ้องก็ฟ้องนคนโทจีและนายคุณเปิ้ลคุณโก้สยามรือกรรมกรารบริษัทคุณประกรมศักดิ์ชูเนวันเหล่านี้ ตั้งเป็นโดยเฉพาะคุณจีรนัยตั้งเป็นบอร์ดการไฟฟ้าผลิตคุณพิรพันธ์เป็นรัฐมนตรีคุมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและไปตั้งคนในบริษัทเป็นกรรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมันเป็นมีผลประโยชน์ทับซ้อนไหมแล้ว er. ไปตั้งคนของตัวเองในบริษัทมีตําแหน่งทั้งนั่งป <c oughs> เป็นตี่ปึษารัฐมนตรีเป็นตาแหน่งประจาสานักเล <Okay. S 2> ขาธิการนายกอะไรอย่างนี้ออมันเหมาะไหมอีกส <ขอ S 1> ักข้อไหมอีกสักข้อไหมอีกสักข้อไหมเชิญเลยค่ะแล้วเรื่องเจราแกให้ไปสองข้ออะไรอีกสองข้อ ให้ไปชี้แจงพมชเรื่องไปเอาติ๊กเกอร์ไปติดรูปไปแจกของเนี่ยพมพชนัดแกก็ลงไปลาวลงไปลาวในวันเดียวกันทั้งที่ลาวก,ก็ไม่ได้มีกําหนดการล่วงหน้าเลยแล้วมาร่วมถึงเรื่องที่สามก้อนอภิปรายงบประมาณที่เป็นเรื่องใหญ่โตของประเทศชาติเป็นเรื่องผลรชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นเรื่องงบประมาณแผ่นดินที่จะต้องไปดูแลให้พี่น้องประชาชนพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองแก้กับหนีไปอยู่เชียงให้กับหลบไปอยู่เชียงให้ไม่ใช่หนีแล้วไปทําอะไรอยู่เชียงให้ผมไม่รู้ นักเก็ก็ไม่อยู่ชี้แจงหรอบาจนฝ่ายค้านต้องอภิปรายว่ารัฐมนตรีทำไมไม่อยู่ก็เห็นกลับมาชี้แจงทันเนี่ยและสุดท้ายอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบอีกข้อเดียวแล้วพอยิ่งอยู่บริหารนี่ยคนบอกว่าเข้าพบยากมันเข้าพบติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เขามีถึงและสุดท้ายก็บอกว่าไม่หัวหน้าเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วไม่อบอุ่นมันมีแต่ความแตกแยกมีแต่ความเล่าฉานในพัก แล้วผมเป็นคนก่อผู้ก่อรีเร่อกอดจังพักผมไม่ได้ขายพักนะผมไม่ยืมไปเนี่ยและผมจะไม่เดือดร้อนได้ยังไงผมก็ต้องห่วงพักผมสองปีผมไม่เคยพูดอะไรในการบริัางใ่้โอกาสท้งการตอบคำถามท่านมมาออกมาพร้อมกับจังหวัดที่คุณสุชาติเคลื่อนไหวพอดีเลยพ่อพักจะพังไงก็พอทสศจะไปไงผมไม่อยากให้สสไปไงผมอยากตัวหน้าใส่สลากตะกคนเพราะสตสอาจจะอยู่พักไม่ไปพักอื่นเพราะเขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่กับหัวหน้าได้ทำไง่ โอ้ะคุณพี่นาตัวเองก็ต้องเปลี่ยนสี uh huh. เปลี่ยนแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมทวงมามาเป็นพักปลายลัมโบเป็นหัวหน้าพักไม่ใช่พักเป็นสถาบันเป็นของประชาชนแล้วก็ประชาชนนะมันต้องเป็นของกับประชาชนเราต้องให้เปลี่ยนกันบ้างเปลี่ยนคนอื่นบ้างยกตัวอย่างเช่นนะสมมุตินะนะอันนี้ผมสมมุติว่าอย่างคุณชิงก็เป็นได้นะคุณสุติก็เป็นได้นะ uh huh. แต่ว่าคนที่ทําง,งานเก่งคนที่รับผิดชอบทําง,งานดีเนี่ย มันก็นอย่างคุณสิงคุณเอเดกณะก็ทําได้ก็เป็นหัวหน้าพักได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใครก็ได้<ะ>แต่เลมโบไม่ใช่วันเรมโบจะกลับมาเป็นหัวหน้าคือคืนหรือว่าเป็นกรรมการคืนผมไม่ได้คิดอะไรเลยเรื่องพวกนี้แต่ผมห่วงพักในฐานที่ผมเป็นผู้บุกเบิกและลงทุนแล้วเป็นแล้วก็เราก็ลงทุนไปแล้วก็ทํางานทําทําตามก,กฎกติการะเบียบของกกตแล้วพันไปช่วยผมไหมล่ะก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรผมนะแล้วก็มายืมพักไปแล้วเพ่งมีปัญหาจะไม่ผมออกมาพูดได้ยังไงจะมาบอกว่าผมเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่เป็นสมาชิกพักโอ้โหเสียงสละให้ขนาดนี้นสองสองโบไม่ยอม้ป<จ><า>็งค่ะคุณเอกนัทก็ดีหรือว่าเสหีที่ออกมาโพชี้แจงบ้างหรือยังคะบริษัทคอร์ดี้ไบโอเทคจำกัดได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องกรรมาวิธีการเพาะเลี้งย,าาย,รรยงเห็ดถังเช่าที่เบรเป็นถังหมักปิกจณ์ชีวภาพแนวนอนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถังเช่าตราคอร์ดี้ไทยให้ปริมาณสารสกัดคอเรซิปิน0.65มิลลิกรัมต่อแคปซูล ฟังหมดแล้วในเช้าก็คุยกับคุณเอกนัทก็ไม่มีปัญหาอะไรเสียหิเ็าักกันไม่มีปัญหาเสียหิเขาเขาก็ก็พูดซอไม่มีอะไรแต่เราก็ต้องอธิบายให้เพื่อนๆเหล่านี้ได้เข้าใจว่าเ่ายังไม่เข้าใจความริงเขาไม่เข้าใจยิ่งเสียีมาบอกพักไม่เคลื่อนไหวเนี่ยมันเคลื่อนไหวหมดเลยเพิ่งไปกู้ไปยืมไปยืมไปกู้เงินกู้ทองมีหลักฐานหมดถ้าจะดูอะไรเรามีหลักฐานหมดกู้อะไรคะบอกพักกู้เงินไงกู้กู้กู้บริษัทไปกู้กู้ รับถิ่นกู้เงินก็มาบริหารในบริษัทไงกู้เงินเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวจะส่งให้เดี๋ยวส่งให้กู้เงินมาดูแลไรพักเหรอหรือยังไงไม่ใช่มาทําบริษัทบริษัทบริหารกิจการไม่ใช่บริษัทบ้างไม่ใช่สถาบันจัดตาย เอกว่าเสฮิบอกว่าบริษัทนิ่งไม่ได้เคลื่อนไหวบริษัท,ษท,ษท,ษทจะเพิ่งขึ้นไหวกู้กู้ทรัพย์สินกู้อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเขาอยู่ยังเคลื่อนไหวอยู่หมายถึงบริษัทที่<ผ>ม,มีชื่อคุณพิร<ม>พันธ์ถูกไหมคะถูกต้องถูกต้องอออนะมีทั้งชื่อคุณแม่คุณแม่เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วก็ยังมีชื่อคุณแม่อยู่นะชื่อภรรยามีอะไรหมดมีชื่อพวกลูกน้องทีมงานที่ไปเป็นบอดมีหมดจะดูเอกสารที่ส่งให้หมดมันพิสูจน์ไม่รู้แต่เราก็ไม่ได้ว่าผิดหรือถูกแต่ก็ให้ขบวนการ ตางกฎหมายก็ตรวจสอบยิ่งมาล่าสุดปปชไปแจกถุงปปชเรียกมาชี้แจงก็ไม่มาชี้แจงมันก็เสียไม่ออกมาแถลงการอะไรเลยไม่ออกมาแถลงการอะไรเลยสรุปแล้วคุณนลมโบ้ไม่ใช่ไม่ใช่พิจารณานี่เดือกคือคือพี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยวีรพันธ์ต้องออกมาชี้แจงมันจะได้สบายใจถ้าชี้แจงว่าผิดหรือถูกที่เขาไปร้องกันหลายเนี่ยถ้าชี้แจงสังคมมันจะได้เข้าใจมันจะได้สว่างสวยว่เห็นด้วเห็นด้วยเห็นด้วยคุณธีรพันธ์ต้องชี้แจง แต่ว่าถามตรงๆว่าคุณแลมโบ้ไม่ได้เป็นขบวนการเดียวกับคุณสุชาติที่ออกมาเพื่อเทียบเนี้มันผมไม,ไม่ผมไม่คุยเลยผมไม่คุยกับท่านสุชาติผมไม่คุยไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวคุณ<ม>สุชาติจะจะูปหรือจะไปผมยังไม่รู้เลยแต่ว่าผมรู้อย่างเดียวว่าวันนี้นี่มีสสหลายคนโทรมาหาผมพี่ํำราญน้องเหมียวบอกว่าพี่แลมโบ้ในฐานะพี่เป็นคนก่อตั้งพรรคแล้วก็วันก่อนหัวหน้าพรรคก็มายื่นเสนอแล้วว่าให้ให้พี่นาตัวเองให้ออกนะหัวหน้าพรรคคนเก่าที่ผมตั้งคือคุณใจโพธน์นะนะครับ ก็มายื่นกรรมการมหาพาักเก่าก็มายื่นเขามีสิทธิ์เพราะเขาเป็นคนไปลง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 ขันลงอะไรกันทนี้ถ้ขาจะไม่พันถ้าคุณริเบียนพัยังไม่ขยับขยื่นอะไรนี่มาตรการของคุณแลมโบกับคณะัมันก็จะมีปัญหาก็คือผมไม่ได้มีปัญหาตรงส่วนตัวกับพี่สุริพีหริอพันผมก็ให้ความกรารพท่านอยู่แต่ท่านต้องพิณาว่าท่านไปไม่ได้พักมันจะแตกคนมิจอกจากพักหมดเพราะท่านดังนั้นะท่านต้อง ท่านต้องออกแล้วให้คนอื่นเป็นแทนเพื่อรักษาพักไว้แค่นั้นเองเมื่อวานเลขาขิงยืนยันว่าพักไม่แตกนะคุณแลมโบ้ก็ถ้าเกิดทักไม่แตกกับคุณเลขาถึงก็มันเป็นหัวหน้ายยังไม่ล่ะมันเป็นหนูนายังไม่ล่ะแต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นคุณพิพันธ์เชื่อผมถูกพักเหลือไม่ถึงไม่ถึงสีเปล่าเอาเอานี่ผมผมพูดให้ได้เลยตายหมดนี่นี่เขาบอกว่าพักไม่แตกเรายิ่งนี่ล่าสุดล่าสุดนี่นะยิ่งมาออกระเบียบกันเมื่อเดือนมีนาเนี่ยมา มามาประชุมดได้เชิญสสเ<ะ>ข้าประชุมด้วยเอาไปเอาประธานสาขาไปเอาคน้างน,นอกไปเอาประธานสาขาาสมาชิกมาประชุมกันเองแล้วมาแก้ไขข้อบังคับใหม่เนี่ยแล้วจะมาบีบให้สสอ่อนพ้นสมาชิกภาพมันทําไม่ได้มันผิดกฎหมายและธรรมนูเทราะสสเขาไม่ <Okay. S 2> มีเอกสารและธรรมนูนมันใหญ่กว่าข้อบัองคับพักอย่ามาเดือนมาครึ่งมามามเท่หรือมาเพราบริเบียนแล้วโบสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆรสุดท้ายแล้วพักรวมธาร่าชาติจะไม่แตกหรอกแต่จะเหลือน้อยที่สุดเหลือไม่กี่คน แล้วส่วนใหญ่ก็เหลือน้อย่านหัวหน้ายังบริหารอย่างนี้มันก็เหลือน้อยเขาบอกว่าจะอพยพปอยู่โอกาสใหม่หมดนี่จริงไหมผมไม่รู้ไอ้ตรงนั้นแต่ว่าไอ้อพยพไม่อพยพผมไม่รู้ผมรู้ว่าเปลี่ยนหัวหน้าเนี่ยนะสมมติสมมติสมมติว่าสมมติเอาเอาคุณคุณจุติก็ได้แต่สมมติว่าเป็นคุณสุชาติก็ได้สมมติว่าเป็นคุณอะไรก็ได้คนเก่งๆในพักมันเยอะหรือคุณสิงเอกนักก็ได้ใครก็ได้นะขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ยผมว่าคนยังอยู่เยอะนะ แต่แล้วก็คนจะไปน้อยครนะคือขอให้เปลี่ยนพิรพันธ์เท่านั้นเป็นพิรพันธ์เพราะว่าคุณพันธ์เนี่ยแออ้างแต่ว่าแกกรีนและแกผมประโยชน์ไม่ทับซ้อนแล้วแกก็ไปตั้งคนในบริษัทไปเป็นบอร์ดและสารกิและแกเป็นรัฐมนตรีพลังงานและเอาคนข้องแกไปเป็นบอร์ดการไฟฟ้าส่วนไฟฟ้าไฟฟ้าแบบนี้ตอภาคสองคนแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เพราะอย่างนี้นะ ออาลวันนี้ก็พอประมาณแล้วได้เงินจังเลยัน้หมียวน้อยจังเลยอะเวลาตามนี้เดี๋ยววันหลังเชิญมาที่สถานีเลยอยจะมานั่งรายการเลยน้องเหมีวจะเอาหลักฐานมาโชว์มีอะไรมาโชว์ให้หมดเลยมากกว่าคนอื่นแล้วนะโอเคขออภัยขอบคุณมากที่ํำลางเวลาแวเจอกันสวัสดีค่ะคุณรรมโบอีสานนะคะโอ้โหอันอันแล้วเกินอันตันดราเลอเกินค่ะ แต่ฟังดูแบบนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าถ้าคุณพีรพันธ์ยังเป็นหัวหน้าพักอยู่นะพี่สํารานนะมีว่า,วานะพักรวมไทยสร้างชาติอาการหนักเลยนะเนี่ยก็นั่นแหละครับแต่ว่าคอยดูกระบวนท่าของอีกฝ่ายของคุณพีรพันธ์เขาบอกวันสองวันนี้แหละทําไมคะจะใช้ข้อบังคับใหม่ที่คุณแรมโบวว่าเนี่ยอ๋อเพิ่งจะมีผลบังคับใช้ไปพทธสภาพทธสภานีงใช่เอาละเราจะยังไงจะส่งผลอะไรกับเหล่าบรรดาสสที่ออกมาเคลื่อนไหวหรือเปล่าคุณโซช่องคนสุชาตินะคะ เอาเป็นว่ารอติดตามจับตาไปด้วยกันช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเปิดใจเลขาธิการพักเพื่อไทยเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีด้วยเพราะกําลังมีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับพรมสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านี่แหละครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะครับ